สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องมอสและมูมู และเราก็อยู่กับเชฟไมค์คนเดิม เพิ่มเติมคือน้องมอสย่อตัว วันนี้น้องมอสจะมาทำผัดผัก ผัดผักนะ โอเค ในการทำผัดผักนะครับ เราจะต้องใช้ เทาหลิวอะ เทาหลิวไม้ไปก่อน และเราต้องล้างมือด้วย เพราะว่า เราจับน้องหมา ใส่น้ำจานล้างจานด้วยจะได้สะอาด สำหรับตอนนี้เราก็ล้างมือเสร็จแล้วไปทำอาหารกันเลย โอเค ตอนนี้เราทำการทำเสร็จแล้ว และเดี๋ยว เราจะทำการ ใส่ ผัก ที่เราหั่นไว้มี แครอท กะหล่ำปี แล้วก็ ไม่รู้ ถั่วลันเช่าอะ ข้าวโพดอ่อน ส่วนตัวนี้ไม่รู้ บอกได้นะครับพี่ๆไปละ อืม เชฟไม้ ช่างสุดยอดไปเลย อู้ น้ำมันกระเด็นใส่มือ น้องมอสขออนุญาตไปทำแผลก่อน และเจอกัน อ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็คั่วหมูกันอยู่นะคะนี่เราคั่วหมูแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ผักลงไปดูผักดูผัก สีสดใสเนาะ ใส่ไปเลย ใส่ไป เราก็ขึ้นเนี่ย อันนี้กะเอานะคะ รสดีค่ะ ฝาเขียวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ นี่ผัดให้มันเข้ากันนะคะ
ในสำหรับตอนนี้เราก็ได้ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเราจะไปชิมกันเลย ได้เตรียมช้อนมาแล้ว เราชิมให้ดูตรงนี้เลย ว่าความอร่อยเหาะมันเป็นยังไง อร่อย เหมือนกับ กินที่ร้านอาหาร ห้าดาว สุดยอด เราเอาไปให้พ่อกินดีกว่า บ๊ายบาย น้องมอสขอฝากช่องธัญญ่า มิวสิคของมอสด้วยนะครับ แล้วก็ช่องส้มขาวนะครับ